ลอยกระทงครับก็จะมายังบริเวณนะครับเพื่อชิมอาหารครับนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบใช่ไหมครับน้องฝน ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับแต่ว่าทีมงานเราตอนนี้ก็จัดเตรียมไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปด้วยนะครับยังพ่อแม่พี่น้องที่มาลอยกระทงนะครับในค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนที่พระจันทร์สวยงามเด่นเหลือเกินนะครับก็อย่าลืมครับยังมีร้านค้าอยู่หลังเวทีที่ยาวสุดลูกหูลูกตาครับไปเลือกซื้อเลือกหาช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับอาหารการกินนะครับหลากหลายสินค้าครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ก่อนได้นะคะ20 บาท30 บาทเลยค่ะ
ระหว่างนี้ครับหลังจากที่นะครับท่านประธานในพิธีครับ เดินทางไปที่ท่าน้ำลอยกระทงเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวหน้าส่วนนะครับและก็รวมถึงนะครับองค์กรเอกชนนะครับทุกท่านครับท่านผู้กำกับนะครับไพฑูรย์ไพศิลป์ครับตอนนี้ก็ยังดูแลความปลอดภัย ก็เป็นอาหารพื้นเมืองครับของแซ่บสารคามงานลอยกระทงครับ
ตอนนี้ก็มีน้องๆนะคะจากสำนักตลาดนะคะเดินทางมากับเรานะคะเป็นสาวเสิร์ฟแต่งกายด้วยผ้าไทยนะคะเป็นหมวก
ไหมคะ 20 30 บาท
นี้ เป็นเวรนะคะ
เป็นหน้าที่ที่เราร่วมแรงร่วมใจนะครับนะทำหน้าที่นะครับเพื่อจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับก็
เราไม่สามารถอยู่ใกล้กันได้นะคะ
เราน่าจะมีอะไรมาบังไว้
ติดไม้ด้านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับนะครับในเรื่องของนะครับจุลินทรีย์นะครับที่ทำให้น้ำนะครับ น้ำเสียนะครับลดค่า pH ต่างๆนะครับทำให้น้ำของสะอาด โยนนะครับก็ขอฝากเลยนะครับร่วมกันโยนได้นะครับตอนนี้ก็มีทีมงาน คอย ประชาสัมพันธ์ แต่ว่าในขณะนี้ก็
มาดูนะคะมาดูวัฒนธรรมดีๆอย่างนี้ได้
ครับร่วมกันสืบสานครับสิ่งดีๆเหล่านี้ครับในงานนะครับปลอดแอลกอฮอล์นะครับเป็นสิ่งดีงามครับนะครับ ในระหว่างที่เดี๋ยวช่วงนี้เราจะขออนุญาตพักเวทีสักครู่ก่อนนะครับ
ได้ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่การประกวดนะคะเผื่อ
เพราะว่า หนูน้อยนพมาศลูกสาวหลาเมืองมหาสารคามครับ
น้องๆอาจจะมา blocking นะคะค่ะเผื่อเจ้าหน้าที่จะได้แนะนำการเดินให้กับน้องๆก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องๆนะคะไม่ใช่ผู้ใหญ่นะคะ 6 ถึง
นะครับ ครับ
9 ขวบเองค่ะพี่คาร์ลอสวันนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เราเปิดให้กับเยาวชนนะครับได้กล้าแสดงออกความสามารถเหล่านี้ครับนะครับเพราะว่าการประกวดนางงามหรือว่านางนพมาศนะครับลูกสาวหลาเมืองมหาสารคามก็ต้องนะครับมีในเรื่องของการแสดงความสามารถหลากหลายด้านด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราขออนุญาตนะครับพักเวทีสักครู่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงการประกวดครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสิชอบเหรอ
ฮะเดี๋ยว สวัสดีค่ะพี่น้อง FC
เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับยังไม่ใช่ช่วงการประกวดนะครับต้องขออนุญาตนะครับ
ทุกคน วันนี้พาลุงจอนมาเที่ยวงานลอยกระทงจังหวัดมหาสารคามมื้อสุดท้ายค่ะพี่น้องคนหลายหลายจ้าดูเบิ่ง
ชี้แจงให้กับนะครับทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเพราะว่าจะเป็นช่วงที่
คนหลายคักจ้า
นะครับคณะกรรมการทีมงานนะครับทีมกองประกวดจะ
ถ้า เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เคยเที่ยว
พาน้องๆ blocking เวทีครับในเรื่องของการเดินแต่ละจุดนะครับ
งานประเพณีลอยกระทงจ้าเทื่อเนาะจ้ามื้อปีนี้มาท่องมาพี่น้องกันเลยเพิ่นว่าป๊าดคนจะมาหลายแท้เพิ่นนะ เพิ่น เห็นคนอันหลายเนาะจ้า มื้อนั้นออกไปเที่ยวอันบ้านน้องสาวกับ เป็นงานเล็กๆแต่ว่าอันนี้เป็นงานจังหวัดเนาะจ้ะ คนเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ฮะ โอ้มะขามหวานค่ะพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ มะขามหวาน เรื่องบรรยากาศงานค่ะพี่น้องของกินเยอะแยะเต็มถนนเลยจ้ะ โอ้ย อย่า โอ้ ของกินจ้ะพี่น้องพูดอ่ะ เยอะแยะโอ้เบิ่งไก่ทอด หมูทอด
ได้นะคะได้ค่ะ
โอ้ ฮะ The fish fish โอ้ของ ฮะ เยอะแยะ โอ้ยของกินเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย กูดะ งานลอยกระทงจังหวัดมหาสารคามจ้าโอ้ใส่อัวเบิ่งพี่น้องเอ้ย ใส่อัว เต็ม อือฮึ 35ฮะ ครืน จ้ะ
ที่ให้รำวงคณะกระเดื่องทองของเราเนี่ยได้มาเป็นเกียรติในงานวันฉลองวงเจอปืนใหญ่โบราณ เป็นเกียรติมากครับผมวันนี้ แล้วยังขาดใครที่ยังไม่ได้เต้นอีกวะ ขาด3 คนนั่นไง สามที่ไหนนั่นสี่ คนหัวขาวไม่นับ สวัสดีจ้าฉันชื่อจันอับจ้าน้องจันอับเกิดปีจอเดือน 7วันจันทร์ หน้าตาจิ้มลิ้มขาว
โอ้ยแต่ บรรยากาศเด้อพี่น้องคนเยอะเยอะจ้ะแต่ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องเอ้ยคนก็หลายเนาะจ้ะ งานลอยกระทง ของเมืองมหาสารคามเนาะจ้ะ ฮะอย่า <laughs> บ้านจ้ะ เออ เดินเบิ่งของอยากของกินค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เห็นข้าวเมาก็เลยเอาข้าวเมาเนาะจ้ะ โอ้ยอยากซื้อของไปฝากลูกชายอยู่แต่ว่าบ่ได้ออกไปนะคะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของกินนี่บ่อึดบ่อยากดอกว่าเนาะ ตามตลาดจังซี่นะเห็นของกินหลายๆแล้วก็คิดฮอดลูกชาย ค่ะ มื้อนี้บ่ได้ออกไปเพราะว่า หาของค่ะพี่น้องเพราะว่าสั่งของเนาะจ้ะสั่งของใน ออนไลน์ หน้ามืดมือมืดเป็นของก็ยังบ่ทันได้มาอยู่หมู่บ้านก็มืดมื้อมื้อนี้ก็มืดมื้อกันนะพี่น้อง เบิ่งรอบ ของอยากของกินก็หลายหลายอยากกินอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่า มันต้องไปนั่งกินแบบสบายสบายเนาะจ้ะเนาะ ถือหิ้วกินจั่งซี้นะมันบ่ถนัดเนาะจ้ะอายุได้ข้าวเหมาสองห่อจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเหมาโดนแล้วก็เห็นก็เลยอยากก็เลยเอานะจ๊ะแต่ว่าสิเอาไปกินบ้านพู้นดอกค่ะพี่น้อง อันนี้คือริมคลองสมถวิลเด้อจ้า คลองริมคลองคลองสมถวิลนี่ยาวยาวเดะจ้ะเนาะ แต่ว่าแถวนี้ป้ายุบ่เคยมาจักเทื่อดอกค่ะพี่น้องเพิ่งมาครั้งแรกทางนี้เนาะจ้ะแต่ว่า ทางโรงพยาบาลหรือทาง เสริม ห้างเสริมไทยทางพู้นนี่ทางบขส.น่ะรู้อยู่แต่ว่าทางนี้บ่เคยมาจักเทื่อ คนสิคิดว่าทางนี้สิเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องอู้เจริญแรงเมืองมหาสารคามอะค่ะ เจริญจ้ะพี่น้องเจริญอีหลี
ค่ะและสายสะพาย
ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับจะได้รับเงินรางวัลนะครับ 7,000 บาทครับพร้อมมงกุฎและสายสะพายครับ
ค่ะและรางวัลชนะเลิศอันดับ 3 จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมมงกุฎเช่นเดียวกันและสายสะพายผู้เข้าร่วมประกวดทุกท่านจะได้รับใบประกาศเกียรติคุณทุกคนเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับน่าจะถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านนะครับต่างรอคอย แล้วก็ฝากเรียนด้วยนะครับสำหรับนะครับผู้ที่จะสนับสนุนนางงามนะครับในรอบที่จะส่งให้นางงามนะครับเข้าสู่รอบ fast track ครับนั่นคือ 10 คนสุดท้ายจากผลคะแนนของดอกไม้ แต่ว่าตอนนี้กองประกวดแจ้งมาว่าดอกไม้หมดแล้ว
จริงเหรอคะ
ครับดอกไม้หมดแล้วครับโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับกองเชียร์กันหน่อยแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
แต่ว่าเรายังรับเป็นเงินสดค่ะ นั่นหมายความว่าไม่ต้องใช้ดอกไม้ก็ได้
ครับ
ลงมาที่ลงทะเบียนแล้วก็คิดคะแนนตรงนั้นเลย
ชอบหมายเลขไหนนะครับ
บอกได้เลยสมมุติว่าชอบหมายเลข0คุณพี่คารอสนะคะ
ครับครับเอ้ามือนี้มีเงินมาเท่าไหร่
มีเงินอยู่ มี3 บาทค่ะ
มี 20 บาทส่งไป20 บาทคือ
3 บาท 1 คะแนนเอา20 คะแนนเลยได้1 point เลย 1ช่อถ้าเป็น
20 คะแนน นะครับ นะครับ ถ้าชอบคณะกรรมการอย่างครูโบนะอยากให้ครูโบนี่น่าจะ
เอา 20
20ไม่ได้ไม่พอนะครับครูโบต้องมีพันขึ้นนะฮะอย่างนี้ครับชอบหมายเลขไหนส่งได้นะครับนะ
ไม่พอ ตอนนี้คะแนนนะคะก็อยู่ในมือของหลายๆท่านแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านก็จะเป็นคนที่เป็นผู้ตัดสินนะคะก็คือ Fast Track เข้าไปรอบลึกได้เลย
ครับ10 คนสุดท้าย
ค่ะแล้วก็มีเผลอๆลุ้นรางวัลขวัญใจมหาชนด้วย
ครับอ้าวเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาครับ
เวลาแล้วกันค่ะพี่
ครับนะฮะมุกนี้ยังใช้ได้นะครับ
ยังเล่นได้ แม้ว่าเราจะอายุเท่าไหร่แล้วนะ
25 นะครับวันนี้พิธีกร2คนอายุ 25 นะครับ
25 ค่ะ
นำเรียนคณะกรรมการทั้ง5ท่านน่าจะพร้อมแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผู้เข้าประกวดน่าจะพร้อมแล้วครับซึ่งในรอบนี้นะครับผู้เข้าประกวดจะเดินมาและจะมาแนะนำตัวณจุดนี้ครับ
เสียงปร มือให้กำลังใจกับหนูน้อยนพมาศลูกสาวลาเมืองมหาสารคามคนแรกค่ะ
ครับ หมายเลข1ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กหญิงพิมอารยาจงชูวณิชครับน้องเกรซครับ ชุมชนส่งเข้าประกวดเครือวันสองขอเสียงหน่อยแล้ว
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมมารยาจงชูวนิชชื่อเล่นชื่อน้องเกรซกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย มหาสารคามฝ่ายประถม ชุมชนเครือวันสองส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่คือหมายเลข1นะครับน้องเกรซครับจากชุมชนเครือวันสองครับ หมายเลขต่อไปครับหมายเลข2ครับเด็กหญิงพันนิ นะนะครับขออภัยนะถ้าอ่านผิดครับตั้งเกษมครับชื่อเล่นน้องมาตินี่ครับ เด็กหญิงพันนนินนะครับกราบขออภัยครับ
กราบสวัสดีท่านประธานที่เคารพและคณะกรรมการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพันนินตะเกษมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมาตินีค่ะ อายุ 8 ปี 11 เดือนค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยาค่ะ อยู่ชั้นป.3 ค่ะ ผู้อำนวยการชื่อนางสาวจิรัญญาเสนาฤทธิ์ค่ะ รองผู้อำนวยการชื่อว่าที่ร้อยเอกทิปกรบุญทันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับนี่คือหมายเลข2 ครับ
วลังคร ชื่อเล่นน้องฟุ้งฟริ้งโรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยาส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนู ชื่อ สวัสดีค่ะ หนู
เข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าฮ้อนฮ้อนจ้ะ
แล้วว่าฝากเนื้อฝากตัวหนูด้วยนะครับหนูชื่อน้องน้ำหอมครับนะครับ
ถ้ามาเที่ยวแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายนะจ้ะเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามนะจ้ะพี่น้องเด้อถ้ามาเที่ยวงานลอยกระทงจังหวัดมหาสารคามจ้ะ